พวกเจ้าดูแลลูกเรายังไง พระสังลูกเราหายไปได้ เราถามว่าพระสังหายไปไหน อย่าให้รู้นะ ว่าลูกเราอยู่ในท้องใคร ไปสำลอกเอาหารออกมาให้หมด ถ้าชิ้นส่วนใดชิ้นส่วนหนึ่งของพระสังปนออกมาแล้วก็ ข้าจะจับไปคนนั้นฉีกเนื้อออกมาเป็นชิ้นๆให้มันหายแค้น แยกแยะกันออกไปตามหาลูกเราให้พบ และจำไว้นะ จงอยู่ในร่างมนุษย์เท่านั้น อย่าได้สู่ลุกกลับไปเป็นยักษ์โดยเด็ดขาดเข้าใจไหม พวกเจ้านี่มันไม่ได้เรื่อง คอยดูนะ ถ้าเราหาลูกเราไม่พบ พวกเจ้าต้องคอขาดกันทุกคน พวกเจ้าทุกคนจงไปส่อหาพระสังให้พบเดี๋ยวนี้ พระสัง พระสังลูกแม่ หายไปไหนลูก ออกมาหาแม่ที แม่คิดถึงจะตายอยู่แล้ว มาหาแม่มาลูก
นางพนุรัตน์ตามหาพระสังด้วยความเศร้าใจ จนไปพบความผิดปกติที่บ่อเงินบ่อทอง ทั้งรูปเงาะก็หายไป จึงร้อนใจออกตามหาลูก ฝ่ายพระสัง หนีนางพนุรัตน์จนเหนื่อยล้า จึงหยุดพักใต้ต้นไทรบนยอดเขา และถอดรูปเงาะออก พลางหากคิดหนีต่อไปคงไม่รอดแน่ๆ จึงตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้บุญของแม่คุ้มครอง เพื่อไม่ให้นางยักษ์ขึ้นมาบนยอดเขานี้ได้
พระสัง พระสังลูกรักของแม่ พระสังลูกของแม่จริงๆด้วย เจ้าคิดว่า แม่จะจำเจ้าไม่ได้อย่างนั้นหรือ พระสัง ลงมาเถอะลูก ลงมาหาแม่เถอะลูก แม่ไม่โกรธเจ้าหรอก แม่ไม่เคี่ยนตีเจ้าหรอกลูกแม่ หรือแม่ทำอะไรให้เจ้าเจ็บช้ำน้ำใจ ลงมาหาแม่เถอะพระสัง ลูกรักของแม่ เหตุใด เจ้าจึงคิดหนีแม่มา
แม่พันธุรัตน์ ลูกขอโทษ ลูกมิได้มีใจคิดหลบหนีแม่ แต่ลูกมีความจำเป็นจะต้องตามหาแม่จันเทวี แม่ที่แท้จริงของลูก แม่พันธุรัตน์ อย่าโกรธลูกเลย
พระสังลูกแม่ ถึงแม่จะเป็นยักษ์ ลูกก็เหมือนลูกของแม่นะ
ทรงเห็นใจลูกด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ลูกจากแม่จันเทวีมานาน จนป่านนี้ ก็ไม่รู้จะเป็นตายร้ายดียังไง ถ้าหากลูกตามหาแม่จันเทวีพบ ลูกสัญญา ว่าจะกลับมาหาเสด็จแม่
แม่รู้ พระสังกลัวที่แม่เป็นยักษ์ ก็เลยคิดหนีแม่ แล้วเอาเรื่องแม่จันเทวีมาอ้างใช่ไหมลูก ลูกแม่ หากเจ้าจะไป แม่ก็มิได้จะรั้งเจ้าไว้ แต่ขอแค่ให้แม่ได้เห็นหน้าลูก ก่อนที่แม่จะตายได้ไหมลูก พระสัง แม่จะได้ตายตาหลับ ไม้เท้าเปลือกแก้วและรูปเงาะ แม่ให้เจ้าเก็บไว้นะลูก อย่างไรเสียก่อนแม่จะตาย แม่มีมหาจินดามน ใช้เรียกฝูงสัตว์ต่างๆเอาไว้ให้ติดตัวยามเจ้าอับจน ลงมาหาแม่เถอะพระสัง ลงมาเถอะ พระสังอย่ารังเกียจที่แม่เป็นยักษ์เลย แม่รักพระสังเหลือเกิน
แม่จ๋า กลับไปก่อนเถอะ ลูกจำเป็นต้องไปจริงๆ
ถ้าพระสังไม่ลงมาหาแม่ แม่คงต้องขาดใจตายแน่ๆลงมาหาแม่เถอะลูก
แม่จ๋า แม่อย่าทำอย่างนั้นเลย ลูกขอโทษ แม่จ๋าลูกขอโทษ
เมื่อไม่มีเจ้าอยู่ จะมีความหมายอย่างไร
แม่คงจะอยู่ต่อไปไม่ได้ แม่ขอตายเสียดีกว่า
แม่จ๋า ลูกขอโทษ แม่ โอ้ว่าพระมารดาของลูกเอ๋ย พระคุณท่านนั้นเคยปกเกล้าเกสี แม่รักลูกผูกพันแสนทวี แต่เลี้ยงมาไม่มีให้เคืองใจ จะหาไหนได้เหมือนพระแม่เจ้า ดังมารดาบังเกิดเกล้าก็ว่าได้ สู้ติดตามลูกมาด้วยอาลัย จึงจำตายอยู่ในพระนาวัน โทษทันนี้ลูกผิดเป็นหนักหนา ดังแกล้งเผาผลาญมารดาให้อาสัน ทั้งนี้เพราะเคราะห์กรรมมาตามทัน จึงสุดสิ้นชีวันจนบรรลัย พระคุณแม่มากล้นพ้นดินแดน ยังไม่ทันทดแทนสนองได้ รำพรางโศกีพิลี้พิไล ซบพักสะอื้นให้ไปมา พระสังตกใจมาก รีบลงมากราบเท้าแม่เลี้ยงด้วยความโศกสลด แล้วให้บริวารยักษ์แห่พระศพกลับไปจัดพิธีอย่างสมพระเกียรติ ส่วนพระสังสวมรูปเงาะเหาะไปจนถึงเมืองสามน อาศัยอยู่ที่กระท่อมปลายนา แกล้งทำเป็นเงาะป่าบ้าใบ้ เพื่อรอสืบข่าวมารดาของตน
เบเบบลูปัญหาและอุปสรรคบนหนทางข้างหน้าคงจะมีอีกมากมาย การตามหาแม่จันเทวีจะเป็นอย่างไรต่อไป ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ
แล้วพบกันใหม่นะพวกเจ้า
กันใหม่นะคะ
แล้วพบกันใหม่นะคะ
แล้วพบกันใหม่นะคะ
แล้วพบกันแล้วพบกันใหม่นะครับ
กันใหม่นะ
ถ้ามีใครสักคนที่อดทนทุกเวลา พร้อมยอมเหนื่อยล้าเพื่อเราโดยไม่เกรง ถ้ามีใครสักคนที่ยอมรับความเจ็บไว้เอง คิดถึงตัวเองไม่เท่าเรา